ครับสำหรับวันนี้ครับก็ได้มานะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ วัดห้วยปลากั้งนะครับ ซึ่ง อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ที่มาวันนี้ก็คือนำอาหารนะครับ หรือว่านำ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำนะครับ มาถวายยัง ลูกพระลูกนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้บวชอยู่วัดห้วยปลากั้งนี่นะครับ เพิ่นก็ได้บวชเป็นพระภิกษุนะครับ อยู่วัดห้วยปลากั้งนี่นะครับ ก็เลย วันนี้จะถือโอกาสนะครับ เข้ามานะครับ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ วัดห้วยปลากั้งแล้วก็เข้ามาหาลูกนะครับ ที่เพิ่นบวชอยู่นี่นะครับ จะพาเดินดูนะครับสำหรับบริเวณวัดห้วยปลากั้งนะครับ สวยงามนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณนะครับที่จะขึ้น พระธาตุนะครับเก้าชั้นนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็น สถานที่นะครับที่จะต้องรอนะครับขึ้นรถนะครับ เพื่อจะไปเยี่ยมชมนะครับ ยังบนเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตอนนี้ครับผู้คนก็ได้มานั่งรอนะครับนั่งรอรถนะครับซึ่งรถก็ให้บริการนะครับฟรีทุก เส้นทางนะครับ ในวัดห้วยปลากั้งนะครับตอนนี้ครับรถก็ได้เดินทางลงมาแล้วนะครับ สำหรับผู้คนที่เดินทางลงมาจาก เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็จะมาลงในจุดๆนี้นะครับ ก็จะมีอีก ตรงอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะขึ้นไปยังรถเพื่อไปเยี่ยมชมข้างบนนะครับ สำหรับ
ด้านหน้าผมขอเชิญร่วมทำบุญนะฮะสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ไว้รักษาผู้ป่วย
ที่ลงมาจาก ไปเยี่ยมชมเจ้าแม่กวนอิมนะครับก็ได้ลงมานะครับ สำหรับ
โรงพยาบาลรักษาฟรีวัดห้วยปลากั้งนะครับ ที่ท่านเห็นตึกสีขาวด้านหน้านี้เป็นโรงพยาบาลของวัดนะครับเปิดรักษาให้คนฟรีไม่ว่าใคร
ในตัวเจ้าแม่กวนอิม
ร่วมทำบุญโรงพยาบาล 200 บาทรับ
เดินทางขึ้น เพื่อจะเดินทางต่อไป
ครับมาเลือกหยิบเอาเอง ถ้าในซองอ่างเปามันจะมีหวยอยู่ด้วยเป็นลอตเตอรี่นั่นเองครับออกพรุ่งนี้ละ16นะฮะหวยจะใส่ไว้ในซองอ่างเปาให้ท่านหนึ่งใบครับมีลูกซองแต่ปิดผนึกไว้ไม่ให้เห็นเบอร์
ครับหลังจากนี้ครับก็จะขึ้นไปนะครับบนเจ้าแม่กวนอิมนะครับไปดูความ งามนะครับข้างในนะครับ เพราะว่าข้างในนี่งามนะครับก็วันนี้ก็จะ ถือโอกาสนะครับในเมื่อมาแล้วนะครับก็จะขอขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ตัวแม่เจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลนะครับ วัดห้วยปลากั้งนะครับ รักษาฟรีนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นกาแฟนะครับ เป็นกาแฟ กวนอิมนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 20 บาทนะครับ ทุกอย่างนะครับ 20 บาทนะครับ ตามจิตศรัทธานะครับ นี่ก็คือห้องน้ำนะครับ
20 บาท
ที่หิ้วนะครับทำจากไม้ไผ่นะครับ ครับเป็นการ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ บ่ต้องใช้ถุงพลาสติกนะครับ นี่ก็เป็นการไม้ไผ่นะครับ ซึ่งเอาไม้ไผ่มาทำเป็นประโยชน์ ของวัดห้วยปลากั้งนะครับ บนกลุ่มฮามัสกันนี่ จมูก สำหรับวันนี้ครับขอเดินขึ้นนะครับ เดินขึ้นไปยัง เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เดินขึ้นทางบันไดนะครับ แต่ตอนที่ลงมาก็คงจะ อาศัยรถนะครับ ที่เพิ่น นะครับลำเลียงผู้ที่ขึ้นมา ชมนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ลงมานะครับ ตอนนี้ก็ เดินขึ้นนะครับ
20 บาท
ผัดไทย ผัดไทยสอง ครับ สุดยอดครับผัดไทย 20 บาทครับลูก20โอ้นะครับร้านดูหน้าตา ข้างใน สำหรับตอนนี้ครับก็จะ ขอขึ้นนะครับไปบนเจ้าแม่กวนอิมนะครับโดยขึ้นการเป็นขึ้นบันไดลิฟต์นะครับ
ก็จดจะรีบโฟมมีบันไดไปคุณนะครับ
นี่คือข้างในนะครับของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ สวยงามนะครับที่เพิ่นได้สร้างไว้นะครับ
ကင်မရာပါ
ขึ้นนี่อ่ะ
ရဲရဲရဲပြီးတော့မှမင်းကုန်လည်းမင်းပြန်အမြင့်ဆုံးပဲဒါအပေါ်ဆုံးပဲဒါ
จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ วันนี้ครับมากับลูกสาวนะครับ
ทำไมเขาเลยไม่ให้เดินขึ้นตรงบันไดอ่ะ จะบอกขึ้นได้ดิเขาไม่ให้ขึ้นแล้ว
อย่า นี่พาลูกสาวแม่แอลนะครับ วัดห้วยปลากั้งนะครับ บรรยากาศนะครับบนเจ้าแม่กวนอิมนะครับร่มรื่นมากเลยนะครับ ครับคงจะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับ ว่าคงจะเป็นชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นนี้ถ้าจะเป็นตรงกลางของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อีกหนึ่งชั้นคงจะเป็นบนสูงสุดแล้วนะครับ ของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ทางสมัยก่อนครับที่ยังไม่ได้สร้างนะครับ คือเป็นลักษณะนี้นะครับ สำหรับชั้นสุดท้ายครับถือว่าบนสุดนะครับ ตอนนี้ก็ คงจะ บ่ครั้งอนุญาตให้ขึ้นไปข้างบนนะครับก็คงจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ
Thank you for your visit. See you next time.
แปลว่าอะไรอ่ะ มาเข้ามาช่วยใหม่นะคะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ ชาของป้าของแม่นะคะนะคะวัตถุมงคลฟังการดู
ครับตอนนี้ครับก็ได้ขึ้นนะครับไป
ให้มาเหมือนบ้านเราเลย
ตอนนี้ก็ได้ขึ้นข้างบนนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็คงจะเดินทางนะครับ ลงไปนะครับ ข้างล่างนะครับ โดยที่จะต้องขึ้นรถนะครับ รถก็คือข้างหน้านี่ครับที่จะรอรับนะครับที่จะ ส่งนะครับผู้ที่ขึ้นมาเยี่ยมชมข้างบนนะครับ เพื่อจะลงไปข้างล่างนะครับ
เอาครับมันเลือกหยิบเอาเอง อันในซองอ่างเปามันจะมีลอตเตอรี่อยู่ด้วยครับเป็นหวยนั่นเองฮะออกพรุ่งนี้ละ16นะครับ
สำหรับนะครับพระธาตุนะครับผมวันนี้คงจะไม่ได้ขึ้นนะครับพระธาตุเก้าชั้นนะครับ
หวยจะใส่ไว้ในซองให้ท่าน ด้วย
วันนี้คงจะไม่ได้ขึ้นเพราะว่าครั้งแรกก็ขึ้นไปแล้วครับครั้งนี้ก็ว่าไม่ได้ขึ้นนะครับ ทีนี้ก็คงจะเดินทางกลับนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับผมนะครับบอลห้วยปลาไหลนะครับ สวัสดีครับ